สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่กันที่ไก่แจ้อยู่นะคะ เมื่อวานได้ไปฝึกท่องกันหรือเปล่า วันนี้เรามีนัดกันนะ ได้ไปฝึกท่องกันหรือเปล่าคะ ไหนใครมั่นใจว่าหนูท่องได้แน่นอน อ่า แต่คุณครูไม่ใจร้าย อ่า แต่คุณครูไม่
แต่มันไม่ได้
แต่คุณครูไม่ใจร้ายถึงขั้นที่จะไม่ให้ดูหนังสือนะ คุณครูให้หนูเนี่ยดูในหนังสือได้ ท่องตามในหนังสือได้เลย อ่า โอเคไหม แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปท่องกัน เดี๋ยวเราไปอ่านนะคะ
ครับ
บทที่สี่ไก่แจ้แซ่เสียงอันก่อนนะคะบางเปา
ครับ เออถ้าถ้าคุณครูไม่ให้ดูหนังสืออันนั้นมันก็เป็นสอบแล้วครับ
มันจะใจร้ายกันเกินไปนะคะ เอามา เดี๋ยวเรานะคะ มาเปิดหนังสือกันที่บทที่สี่นะคะ หน้าที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ที่เป็นรูปไก่นะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ่ะ ใครไม่มีหนังสือคุณครูมีกระดานให้ดูนะคะ PowerPoint ให้ดู เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ทุก ทุกคน
สี่สิบห้าหรือว่าสี่สิบเก้าคะ
สี่สิบห้าค่ะ สี่สิบห้า สี่สิบเก้า จะเป็นบทท่องนะ แต่ว่าเราจะอ่านทั้งหมดเลยนะคะ อ่านทั้งหมดเลยนะ ที่เมื่อวานเราอ่านกันไปนะคะ วันนี้จะให้อ่านอีกนะ อ่ะ เห็นกระดานไหม เห็นกระดานไหม โอเคเห็นนะ
เห็นครับ
อ่า ไก่แจ้แซ่เสียงนะคะ นี่ก็จะเป็น PowerPoint นะ ใครที่ไม่มีหนังสือก็สามารถดู PowerPoint คุณครูไปได้เลยนะคะ แล้วก็อ่านตามกันไปด้วยนะ ย้ำนะคะ อ่านตามกันไปด้วยนะ คุณครูอ่านไม่เร็วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่านทันแน่นอนนะคะ อ่ะ เริ่มนะคะบทที่สี่นะคะ ไก่แจ้แซ่เสียง หนูเห็นไก่แจ้ไหม ครอบครัวไก่คุ้ยเขี่ยดิน กุ๊กกุ๊กเรียกลูกกิน เอกอีเอกแซ่เสียงขัน อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นข้างหน้าเลยนะ ที่เป็นรูปภาพ อ่ะ มาอ่านข้างในกันค่ะ หน้าที่สี่สิบหกนะ เปิดไปหน้าที่สี่สิบหกค่ะ เริ่มนะคะ ฉันเขียนเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคู่หนึ่งกับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริงเขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉันชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ เจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้ว เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่าคนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียวยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมีย สีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีหลายสีปนกัน บางทีเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ อ่ะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวดำสนิท มีขนสร้อยคอเป็นริ้วๆสีขาวนวล เหมือนสีดอกหมาก และมีขนหางสีเดียวกัน แต่เขาจึงเรียกว่าไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันสีน้ำตาลคล้ายๆกับสีนกกระจอก นกกระจอกไทยนะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวย ชอบกินข้าวเปลือก แมลง และหญ้า หรืออาหารไก่ที่มีขายตามตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ทั้ง แต่กินได้ตลอดทั้งวัน อ่ะ หน้าต่อมานะคะ หน้าที่ สี่สิบแปด นะ พ่อทำบ้านเล็กๆให้มันอยู่ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสวนหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่เดินเตาะแตะต้วมเตี้ยมดูน่ารักน่าขัน เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โก่งคอขันเลยทีเดียว จนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้ เพราะไก่แจ้ขยัน คนเราต้องตื่นก่อนไก่จะได้เป็นคนขยัน แล้วพ่อก็ชอบท่องกลอนไก่แจ้ให้ฟังจนฉันจำได้ เพื่อนๆอยากฟังไหม ฉันจะท่องให้ฟัง อ่ะ เพื่อนๆอยากฟังไหม อยากฟัง อ่ะ โอเค มาฟังกันเลย แล้วเราก็ต้องท่องตามไปด้วยนะ ท่องตามไปไป
อยากฟังและอยากอ่านด้วย
ท่องตามไปพร้อมๆคุณครูนะคะ หน้าที่ สี่สิบเก้า เนาะ
คุณครูครับ
ครับ
ผมเอ่อผมไม่มีอันนี้ครับผมไม่มีอันที่คุณครูอ่านเมื่อกี้นี้
อะไรนะ
ผมไม่มีไอ้ที่คุณครูอ่านเมื่อกี้นี้เนี่ยครับ
ไม่มีตรงไหนเอ่ย
คือผมไม่ได้เอาสมุดวรรณคดีลำนำมา
อ๋อ ไม่เป็นไร ดูในนี้ได้เลยนะคะ เปรม อ่ะ ดูไปพร้อมๆครูนะ แล้วท่องไปพร้อมๆคุณครูนะคะ เริ่มนะ ไก่แจ้ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแจ้กระชั้นเสียง โกงคอเรื่อยร้องชองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนัก สักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย อ่ะ ท่องตามกันหรือเปล่าเนี่ย
ห้องครับ
อ่ะ เวลาคุณครูสุ่มท่องไม่ต้องท่องเหมือนคุณครูก็ได้นะ ไม่ต้องเอื้อนขนาดคุณครูก็ได้ แต่ว่าคุณครูอยากให้หนูเนี่ย ได้เห็นว่าเวลาเออถ้าเราเอื้อน ถ้าเราร้องเป็นกลอนดอกสร้อยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ต่อมาหน้าที่สี่สิบนะคะ เรามาอ่านกันต่อ กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้ พ่อบอกว่าเป็นบทดอกสร้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่า นักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกัน ฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วย เพื่อนๆเห็นด้วยไหม ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครู ขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้ง เหมือนที่ไก่แจ้ขยันขัน เราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกัน ชอบนำไก่มาเปรียบเทียบกับคน แม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัว ซักผ้า ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ให้ฉันดูตัวอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เพราะมันชอบไซ้ขนทำความสะอาดขนมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉันว่ายังมีสุภาษิตอีกมากมายที่เกี่ยวกับไก่ แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินสำนวนอะไรบ้าง อ่า อันนี้คุณครูก็เคย เมื่อวานคุณครูก็บอกไปแล้วเนาะว่ามีสำนวนอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูต่อ สายแล้ว ฉันคงเขียนเท่านี้ก่อน จะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย พ่อบอกว่า วันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆ เพราะมันฟักไข่มา ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว แหม ฉันตื่นเต้นจริงๆ ที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆ ในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ อ่า นี่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ไก่แจ้ที่เราอ่านกัน อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตาของนักเรียนแล้วที่จะต้องท่องให้คุณครูฟังบ้างนะคะ ไม่มีหนังสือไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูบนกระดานเนาะ เห็นบนกระดานไหมครับ ปุริมปัดครับ เห็นบนกระดานไหมครับ โอเค นี่นะครับ นี่นะ อ่ะ อยากให้คุณครูท่องให้ฟังอีกรอบไหม หรือว่าจะเอาเลย ท่องแบบเป็น เป็นทีละท่อนไป แล้วหนูก็ท่องตามทีละท่อน
เอาเลยค่ะ
เอาเลยเหรอ ไหนใครพร้อมแล้วเนี่ย ไหนใครพร้อมบ้าง <laughs> มีคนพร้อมอยู่ อ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังอีกรอบนึง แล้วหนูก็ท่องตาม สมมติว่าคุณครูไก่เอ้ยไก่แจ้ แล้วหนูก็ไก่เอ้ยไก่แจ้ตามนะ โอเคไหมคะ อีกรอบนึงทบทวน เพื่อที่หนูจะได้ฝึกอ่านไปนะ เอามา ไก่เอ้ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชันเสียง โกงคอเรื้อยร้องชองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย อ่า คุณครูก็ได้ยินเสียงแว่วๆนะคะ มาจากเพื่อน แต่ดีแล้วนะคะ ฝึกท่องนะ ฝึกท่องนะ อ่ะ คุณครูสุ่มเลย คุณครูสุ่ม เอาเลยแล้วกันนะคะ คุณครูจะยังไม่ดูเลขที่ แล้วก็คุณครูยังไม่ดูชื่อนะว่าใครเนี่ย เลขที่อะไร ชื่ออะไร คุณครูจะไม่ดู คุณครูจะเรียกเป็นเลขที่ โอเคไหม เพื่อความ ถ้าใครเลขที่อะไร แล้ว เดี๋ยวพอคุณครูบอกเลขที่นี้ แล้วคุณครูก็จะอ่านชื่อนะคะ แต่คุณครูไม่รู้นะว่าแต่ละคนเนี่ยเลขที่เท่าไหร่นะคะ เอาห้องหนึ่งก่อน ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง เลขที่ สาม
สิบสาม มาครับ
อ่ะ ฉัตรชนกครับ ฉัตรชนก คุณครูไม่รู้นะ ใครเลขที่อะไรนะ คุณครูไม่รู้จริงๆ
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยาม ขันขันแส้ ประชันเสียง สองสำเนียง
สองสำเนียง
ในความ ตัวเราเหล่านี้ นึกถึง ฝึกสอนสั่ง มากนัก สักวันละสองครั้ง แต่สุขทุกวันเอ่ย
อ่า เก่งมากค่ะ ก็นี่นะเพื่อนๆก็ฝึกท่อง ส่วนใครที่ไม่ได้ท่องวันนี้ วันนี้ไปฝึกท่องมานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณครูจะเรียกให้ท่อง ทุกคนนะคะ ครับ
อยากครับ เย้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้ท่องทุกคนเลยนะคะ วันนี้อาจจะท่องได้ไม่ครบนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปท่องไก่แก้วกันนะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบห้า อ่ะ ไปดูหน้าที่ห้าสิบห้าสิ ไก่แก้ว ไก่แก้วนะคะ
ผมไม่มีหนังสือเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ไก่แจ้ ไก่แจ้
มันจะได้เขียนไม่
อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณครูดูก่อนว่าคุณครูได้ เอามาไว้ในนี้หรือเปล่า อ่ะใครไม่มีหนังสือ ใครไม่มีหนังสือวรรณคดีลำนำไปเอาเอาหนังสือภาษาไทยค่ะหนังสือภาษาไทยก็มีเหมือนกันนะคะไก่แก้วกับไก่แจ้มีทั้งสองไก่เลยในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสามค่ะมีทั้งไก่แจ้ไก่แก้วเลยอ่ะ สองร้อยสิบสามในหนังสือภาษาไทยนะคะที่เราเรียนกัน หนังสือภาษาไทยค่ะมีทั้งไก่แจ้ไก่แก้วเลย ใครไม่มีวรรณคดีลำนำนะคะ ก็เปิดดูในหนังสือภาษาไทยเลยนะคะมีทั้งไก่แจ้ไก่แก้วเลย
อยากคัดคำศัพท์แล้ว
หน้าที่สองร้อยสิบสามนะสองร้อยสิบสามในหนังสือภาษาไทยนะคะ
แต่ถ้าเป็นวรรณคดีลำนำหน้าที่ในหนังสือแล้ว
อะไรนะคะน้องเหนือว่าไงนะ
อยากคัดคำศัพท์ในหนังสือแล
โอ้ยอยากคัดคำศัพท์แล้วอ่ะเดี๋ยวอาจจะเป็นคาบการบ้านนะคะเพราะตอนนี้เหลืออีกแปดนาทีเองครับน้องเหนือ
้ว
นะ เดี๋ยวคาบการบ้าน
จะให้การบ้าน
นะคะ เดี๋ยวให้จะให้ทางคัดภาษาอังกฤษเลยก็คัด ภาษาไทยด้วยเลยนะโอเคไหมอ่ะมาไก่แก้วไก่แก้วไก่แก้ว ใครไม่มี หนังสือพาทีเปิดเปิดหนังสือภาษาไทยมีนะคะไก่แก้ว อ่ะมา หนึ่งสองสาม ไก่เอ้ยไก่แก้ว ขันแววปลุกเรายามเช้าตรู่ เสียงไก่ขันเตือนจิต ให้คิดดู ไฉนไก่จึงรู้จักเวลา คืนนอนสายต่อไปไม่ดีแน่ คนจะแพ้ไก่แก้วเสียแล้วนะ ทุกชั่วโมงนาทีมีราคา ลุกขึ้นมากอบกิจสำริดเอ่ยอ่ะต่อมานะคะ คุณครูท่องหนึ่งวรรคหนูท่องตาม ใครถามเอ่ยหน้าที่เท่าไหร่
ห้าค่ะ
อ่ะฟังนะ
เก้า
ไม่ใช่แล้วห้าสิบห้า ห้าสิบห้าแล้วครับห้าสิบห้าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไก่แก้วแล้วนะครับ ห้าสิบห้าใครไม่มีหนังสือวรรณคดีลำนำเอาหนังสือภาษาไทยขึ้นมาหนังสือภาษาไทยจะอยู่หน้าที่สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสาม อ่ะสองร้อยสิบสามนะคะในหนังสือภาษาไทยในวรรณคดีลำนำหน้าที่ห้าสิบห้า อ่ะชัดเจนนะ มา คุณครูท่องหนึ่งบรรทัดหนูก็ต่อเลยนะคะ ไก่เอ้ยไก่แก้ว ขันแววปลุกเรายามเช้าตรู่
ขันเย้า เรา ยามเช้า
เสียงไก่ขันเตือนจิตให้คิดดู
เสียงไก่ขันเตือนจิต ให้คิดดู
ไฉนไก่จึงรู้จักเวลา
ฉะนั้นไก่จึงรู้จักเวลา
คืนนอนสายต่อไปไม่ดีแน่
คืนนอนสายต่อไป ไม่ดีแน่
คนจะแพ้ไก่แก้วเสียแล้วนะ
คนจะแพ้ไก่แก้วแล้วเสียนะ
ทุกชั่วโมงนาทีมีราคา
ทุกชั่วโมงนาทีมีราคา
ลุกขึ้นมากอบกิจสัมฤทธิ์เอ่ย
ลุก ขึ้นมา กอบจิต สำริดเอ่ย
อ่า สุดยอดมากนะคะก็ หลายคนเลยท่องตามนะคะหลายคนก็อาจจะแบบกำลังเล่นอยู่กำลังทำอะไรอยู่นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะทั้งไก่แก้วแล้วก็ไก่แจ้นะคะพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาท่องกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเหลืออีกสามนาทีนะคะเด็กๆค่ะก็ วันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไก่แก้วด้วยนะคะไก่แจ้เนี่ยคุณครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอจำได้แล้วท่องได้แล้วนะคะไก่แก้วก็ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณครูจะมาให้ท่องทั้งไก่แจ้ไก่แก้วเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปท่องบทอื่นๆกันด้วยนะคะ อ่า โอเค งั้นวันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ครับ เดี๋ยวเตรียมเรียนวิชาต่อไปนะคะ นั่นก็คือ phonics ใช่ไหม ใช่แล้ว Teacher Mark น่าจะเข้ามาเร็วอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอยู่ในห้องนี้ก่อนสักพัก เดี๋ยวถ้า Teacher Mark มาคุณครูจะไปนะคะ